จะไปไหนกันครับ ขึ้นไปทำไมเหรอ
ขึ้นด้านบนครับ
ไปดูเพื่อนกันใช่ไหม อะไรเหรอ คืออะไร สวัสดีครับวันนี้เรามาเที่ยว
มากับใครบ้างฮะ
มากับเพื่อนนะฮะเพื่อนๆของผมฮะ
เห็นแล้วมากับรถเวฟครับ
กับเดอะแก๊งนะฮะ ที่ศรีสะเกษ
ใหม่ครับคุณใหม่
สวัสดีครับ
เพิ่งอกหักมาใหม่ๆเนี่ย
ใช่ มาเที่ยว
สุรินทร์ครับ โอมครับ
สุขสันต์นะอกหักใหม่ๆก็มาเที่ยวเลยนะฮะโอ้โหเราต้องมูฟออนนะ เอาละครับวันนี้เรามาเที่ยวที่ สวนสมเด็จนะครับผมพาคนอุบลมาเที่ยวนะฮะชื่ออะไรครับผม
ชื่อภูรินทร์ครับ
เปิดหน้าหน่อยดิสัตว์เอ้ย
ครับผม
นะดูหน้าครับดูหลังหน้าไป ไปดูข้างในกันเลยครับผม
นี่นะครับ มันเป็น นวัตกรรมใหม่ <laughs> ของสัตว์นะครับ
อะไรวะ
ตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยเห็นจริง
มันคืออะไรครับ
อะไร ตอนนี้เราก็จะเดินเข้าไปข้างในกันนะครับ มันจะมีสัตว์นะครับมีสัตว์นะครับ
ไปยัง เขาด่ามึงอ่ะ
มีสัตว์ให้เราดูอยู่ข้างในนะครับ
เจ้าของช่อง
ดูนะ จะข้ามสะพานตรงนี้ไป
หมอช่องเที่ยว
บิ๊กโชว์รู้ไหมครับสะพานนี้คืออะไร
คืออะไรครับ
คือสะพานรักของเราสองคนครับ
โอ้ย เกียร์ที่มา
ไม่ไรเอ๊ะทำอะไร
เฮ้ยโต้เลย
ทำไมวะ
ทิ้งไว้กลางทาง
ทำถูกแล้วที่เธอเลือกเขาและทิ้งฉันไว้ตรงกลางทาง
เอามันแพงละเอามันแพงละ
เฮ้ยไปไหนนี่ไหมเรารอกันหน่อย
เขาให้เข้าคนละกี่บาทเนี่ยค่าเข้า
มีสี
เอ้ยเงินกูไม่พอว่ะ
เด็กน้อยเนี่ยกูเด็กน้อย
มี10 บาท เย็นขี้
ไม่มาซื้อไอติมไปไหน
หาเฮ้ย
มาถึงข้างในแล้วนะฮะ สวนสัตว์ นะครับไม่เป็นไร อันนี้เขาเรียกว่านกอะไรครับผมฮะคุณเวฟ
นกที่เขาจัดงานบิ๊กเมาน์เทนครับ
นกอะไรอ่ะ
นกอะไรฮะ
นกเขาใหญ่
มึงที
เชี่ย นี่ฮะน้องครับ
นะครับเป็นสัตว์ตัวแรกนะครับของสวนสัตว์
น้องหันหน้ามาหน่อยได้ไหมทำอะไรผิดอ่ะพี่ทำอะไรผิด
ข้างบนก็มี
มีคน ถ่ายรูปให้แฟนเก่าดูด้วยครับ
อะไร อุ้ยใครอ่ะ
ใหม่แล้วเนี่ยครับ คำว่าแฟนเก่าพูดเบาๆก็เจ๋ง
โคตรเหมือนเลยวะ อันนี้ก็เป็น เขาเลี้ยงไว้นะครับสัตว์อีกตัวสองตัวนะฮะเขาเลี้ยงไว้นะครับโอ้โหหน้าเหมือนจริงๆ อ้าว เขาก็นี่ผู้เล่นเขาก็พยายามสื่อสารกับลิงนะฮะ
มีโตที่เขาทำ
ซุ่มไก่
เฮ้ยดูน้องดีกว่า สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี
มักอ้ายไรเดอร์
ดูน้องด้วย
มันอะไรได้คืออย่าง
ฟังไง
กวางจิรพันธ์
โอ้โหเฉียบมากเลย
โอ้โหกูคิดว่าทันเลยหามึงเลย มักอ้ายหลายเด้อ
เพลงขึ้นมาเลย
นี่ครับกวางเรนเดียร์ที่ซานตาคลอสเช่าไปขี่ครับอันนี้กวางบ้านผม
ชอบไปขี่อะ มามึงเลยโอ้โห
เช่าไปขี่ครับ
บิ๊กคุ้ยคุ้ยบิ๊กคุ้ยคุ้ยบิ๊กคุ้ยบิ๊กคุ้ย
อะไรนะ โอ้โห เหมือนมึงด่ากูอะ
ยังไปอยู่ดี
คุ้ยบิ๊กควายบิ๊กควาย
อ๋อ อันนี้เป็นวัวนะครับไม่มีวัวแล้วก็มีควายด้วยตรงเนี้ย
ก็จะยิ้มให้
เหมือนเรามาหาเพื่อนน่ะ น้องน่ารัก
แม่งน้ำข้างตลกอยู่ว่ะ
น้องน่ารัก
เฮ้ยบูลลี่บ่
แรกนี่กินจุป่ะครับ
น้องน่ารัก
โอ้ยทำไมกิน
เท่ไหม
น่ากลัวว่ะ
ก็เท่ดีด้วย
เขาไม่น่าตามไปจริง
แม่งเท่ว่ะ
บูลลี่บ่
ตลก อ๋อเห็นป่ะ
เป็นเขาเรียกว่าเขาเอาวัวพวกวัวแบบควายแบบเนี้ยมาเลี้ยงไง
อะไรก็คุยครับ มึงดูหน้า
พันเยินด้วยเฮีย
เฮ้ย
บูลลี่
บูลลี่
โคตรเท่
ดราม่า
น้องน่ารักนะ มาเจอน้องนะครับโอ้โห แมวดาว กำลังกินเนื้อเลยโอ้โห
ครับนะมึงจะทำตาม
เราจะไปไหนกันครับขึ้นไปทำไมเหรอ
ขึ้นด้านบนครับ
ไปดูเพื่อนกันใช่ไหม
เฮียโคตรเท่
อะไรเหรอ คืออะไร
เห็นหมี
เฮ้ยจริงอ่ะ
มีหนูไหมเห็นมีหนูไหม
โอ้โห ไอ้เหี้ยเจอน้องด้วยอะไรเนี่ย
เผาแล้วอารมณ์ไหนของมันวะนี่
สวัสดีครับ
มันที่ไหน
อ้วน
โอ้โหขี้
อ๋อเข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้วหันดักมาให้นี่ขี้ใช่ไหม ดูครับนี่เพื่อนเรานะฮะ สวัสดีครับพี่ฮิปโป
ไอ้เหี้ยโป
พี่ฮิปโป พี่ฮิปโปทำไมไม่เห็นโผล่ขึ้นมาให้ดูเลยเห็นแต่หน้า
นี่มึงดู
เอ้ยมันกระจกวะเนี่ย
น้องฮิปโป ว้าฮิปโปฮิปโป น่ารักไหม
ฮิปโป
น้องฮิปโป ให้น้องมาใกล้ๆแล้ว กะ
น้องอ้อน
มึงกะนิ้วจับไหมน้องอ้อนด้วย
น้องมันอ้อนมึงมันอ้อน
น้องอ้อนตีนอุ้ย เหี้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้
สุสันมานี่มานี่เร็วเร็ว จะบอกอะไร
มันคือม้าแคะใช่ไหม
เห็นนี่ไหมเห็นนี่ม้า ระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนเพื่อน
เป็นกรงที่ผมขนลุกที่สุดนะครับผมเพราะว่ามันคืองูเหลือมนั่นเอง ไหนอะไหนวะ
ไหนวะ
ไหนงูเหลือมอยู่ไหนโอ้โหตัวล่างมึงเนี่ย ไอ้เหี้ย
อุ้ยเฮีย เฮ้ยไม่ใช่เฮีย
มองถัดจากงูเหลือมไปก็เป็นสิ่งที่ผมชอบที่สุดครับ
ไม่ใช่เฮีย งู
อะไร
ม้า
เฮ้ยทำอะไรกันน่ะทำอะไรกันนี่
อะไรครับอะไรครับอะไรครับ
พรุ่งนี้จะโกนหัวแล้วรีบเล่นนะ
ทำไมฮะหน้า
เป็นไรครับ เป็นไร
เหนื่อยฮะไม่เหนื่อยกับเดินนะฮะ
เป็นอะไรครับ
เหนื่อยกับมุกพวกมึงนี่แหละ ยังงูงี้เร็วๆนี้จะมีเพลงใหม่นะฮะ
เพลงของ
เพลงทางค่ายมีขายอยู่ป่ะเพลง
มีใครโอม Official
ลงช่องนายโอม Official ครับ
เร็วๆนี้ฮะเร็วๆนี้ฮะ
ไม่แน่ใจว่าจะได้ทำตอนไหนครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีไมค์
ปีนี้ปี
สปอนเซอร์เข้าได้ครับ
ปีนี้ปี 21มันวะ
ไมค์
ช่องหนึ่งครับ
ไม่เกินปี27ได้ฟังเนี่ยครับ
ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ครับ แล้วไปครับนึกว่าจะมีต่อ
มันคิดไม่ออก
แต่คลิปนี้หยุด
อะไร
คลิปนี้เราต้องรีบไปซ้อมไป
ไปไป
ไป
มึง
<laughs>